Welcome to Auto Brew วันนี้เราจะพูดถึงรถถังที่น่าตื่นตาตื่นใจของไทยในปี 2026 ซึ่งมันคือ แทงซิล่า รถถังรุ่นใหม่ที่ได้รับการพัฒนาจากกองทัพบกไทยเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับกำลังทหารและการป้องกันประเทศ แทงซิล่าได้รับการออกแบบมาให้มีความทนทานต่อการโจมตี ประสิทธิภาพสูง และการควบคุมที่สะดวกสบายเหมาะกับการปฏิบัติการในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย การพัฒนาของแท้งซิล่าเริ่มต้นเมื่อหลายปีที่แล้วเมื่อกองทัพบกไทยตระหนักถึงความสำคัญขององค์การมีเทคโนโลยีทหารที่ทันสมัยและสามารถตอบสนองต่อความท้าทายในอนาคตได้ นอกจากนั้นยังเป็นการตอบรับกับการเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาคเอเชีย ซึ่งการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารเช่นนี้สามารถช่วยเสริมความมั่นคงและความสามารถในการป้องกันประเทศ หนึ่งในคุณสมบัติที่เด่นของแท้งซิล่าคือระบบการป้องกันตัวที่ล้ำสมัย ระบบเหล่านี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อป้องกันการโจมตีจากอาวุธหลากหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นกระสุนปืนใหญ่หรือขีปนาวุธที่มีความรุนแรง ตัวถังของรถถังได้รับการออกแบบให้แข็งแกร่งและสามารถต้านทานการโจมตีจากภายนอกได้ดีมาก นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุกที่สามารถตรวจจับและตอบโต้การโจมตีได้ทันที ความสามารถในการเคลื่อนที่ของแท้งซินล่าก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่น รถถังรุ่นนี้มีเครื่องยนต์ที่ทรงพลังและสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วแม้ในสภาพพื้นที่ที่ยากลำบาก ระบบการควบคุมที่ล้ำสมัยทำให้การขับขี่และการปฏิบัติการในสนามรบเป็นไปได้อย่างแม่นยำและมีประสิทธิภาพสูง แม้จะเป็นรถถังที่มีขนาดใหญ่และหนัก แต่ก็ยังสามารถเคลื่อนที่ได้ในพื้นที่ที่คับแคบและมีอุปสรรคต่างๆได้อย่างคล่องตัว ในด้านการติดอาวุธ แท้งซิล่าได้รับการติดตั้งปืนใหญ่ที่มีขนาดใหญ่และมีความแม่นยำสูง ปืนใหญ่รุ่นนี้สามารถยิงได้ไกลและมีพลังทำลายล้างที่รุนแรงเพียงพอที่จะทำลายยานพาหนะและสิ่งกีดขวางต่างๆที่ขวางทาง นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งระบบการยิงที่สามารถทำงานร่วมกับระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย เพื่อให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว การออกแบบภายในของแท้งซินล่าก็มีความทันสมัยไม่แพ้กัน ระบบภายในได้รับการออกแบบให้เหมาะสมกับการทำงานร่วมกันของทีมที่ทำงานอยู่ในรถถัง ภายในมีการติดตั้งเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ทันสมัยเพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ห้องควบคุมภายในได้รับการออกแบบให้สามารถทำงานได้โดยง่าย และเจ้าหน้าที่ทุกคนสามารถทำงานได้อย่างสะดวกสบายแม้ในสภาวะการทำงานที่ยากลำบาก นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งระบบการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพสูง ช่วยให้การติดต่อสื่อสารระหว่างหน่วยต่างๆในสนามรบเป็นไปอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ ระบบนี้ช่วยให้เจ้าหน้าที่ทุกคนสามารถได้รับข้อมูลอย่างทันเวลา และสามารถตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงในสนามรบได้อย่างรวดเร็ว การพัฒนาแท้งซิลล่าถือเป็นการก้าวไปข้างหน้าของกองทัพบกไทย นอกจากการพัฒนารถถังใหม่ที่ทันสมัย การพัฒนานี้ยังเป็นการแสดงถึงความพร้อมของไทยในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต แท้งซิล่าไม่ได้เป็นเพียงแค่ยานพาหนะทางทหารที่มีความแข็งแกร่ง แต่มันยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีและความก้าวหน้าของกองทัพไทย ด้วยความสามารถในการปฏิบัติการที่หลากหลายและการออกแบบที่มุ่งเน้นความสามารถในการทำงานร่วมกับเทคโนโลยีทันสมัย แทงซิลล่าจะเป็นหนึ่งในรถถังที่สามารถยกระดับศักยภาพของกองทัพไทยในอนาคตได้อย่างแน่นอน หากประเทศไทยต้องเผชิญกับภัยคุกคามจากภายนอก รถถังรุ่นนี้จะเป็นหนึ่งในกำลังหลักในการปกป้องประเทศและเสริมความมั่นคงให้กับประชาชน หากคุณชื่นชอบรถถังรุ่นนี้และต้องการติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารของไทย อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Brew ของเรา เราจะนำเสนอเนื้อหาที่น่าสนใจเกี่ยวกับความก้าวหน้าของเทคโนโลยีทหารและยานพาหนะทางทหารในอนาคต ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Auto Brew